คอนเทนต์หมุนช้อนไม่ดีตรงไหน ทำไม่ได้เหรอ นะครับ ก็ พอแล้วเนาะ อย่ามาแขวนห้องพี่อีกเลย อ๋อเปล่าไม่ได้ว่าเธอ <laughs> นะครับ ตามนี้นะ เพราะว่า อย่ามามากความกับผมเลย นะครับ ผมไม่พูดถึงใครหลายคนมานานแล้ว เราเริ่มต้นใหม่มานานแล้วคุณ ผมเริ่มต้นใหม่มานานแล้ว แล้วผมก็ไปแนะนำเพื่อนๆให้เริ่มต้นใหม่ บ่อยมาก เวลาเปลี่ยนคนก็น่าจะเปลี่ยนได้แล้วเห็นไหมคุณสุทิน ถูกไหม เพราะถึงผมบอกว่าเดจีบางคนเขาเข้ามาเนี่ยอย่าไปบล็อกเขา เพราะเราไม่ได้พูดถึงเขามานานแล้ว รับทราบรับทราบ ดอกตะวันไม่ใช่ ครูจา นี่ตัวสำรองตัวหลัก 17,000 ผมติดดอกทานตะวันไปแล้วโดนแบน โดนแบนจ้ะ บางคนยังติดกับสิ่งเดิมๆ เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเป็นกำลังใจให้คนนี้หน่อยนะคุณสุทธิ2520เห็นไหมเขาน่ารักนะ อันนี้น่ารัก คุณสันติหวัดดีนะครับ เห็นไหม เราต้องค่อยๆดูนะอย่าพยายามเดจีเข้ามาอย่าเพิ่งบล็อกนะ ไม่เป็นไร แนะนำดีที่สุดไม่ต้องพูดถึงใครเลย ไม่ต้องพูดถึงใครเลย ถึงเขาด่าเขาพูดถึงเรานะครับเราก็ค่อยๆว่าไปเป็นทีเรื่องๆ แต่ถ้าคุณหยุดแซะเขาเนี่ย แต่เมื่อกี้ผมจำเป็นนะเพราะว่า ผมถูกยกขึ้นมาพูดอีก นะครับผมก็รู้สึกว่าน้องๆส่งคลิปมาให้ดูทันทีเลย ว่าพี่แนนถูกพูดถึง เมื่อไหร่ที่พวกคุณใช้คำว่าตาแนนเนี่ย ชัดเจนคือมึงไม่ให้เกียรติกูแล้ว มึงไม่อยากเป็นเพื่อนกูแล้ว กูเกิด 2515 ไอสัตว์ มึงเข้าใจป่ะ กูเกิด 2515 ไอ้เหี้ย กูเรียกพวกมึงทุกคนว่าพี่หมดเลย แค่นี้ก็พอแล้วน้อง ว่าพี่ให้เกียรติทุกคนเพียงใด เพราะนั้นอย่ามาทะลึ่งกับคนอย่างกู พอได้แล้ว สุดท้ายแม่งไม่มีเรื่องทะเลาะต้องมาทะเลาะห้องกูอีก คิดได้ไงวะ ไม่เป็นไรคุณสันติไม่เป็นไร ทุกทางเลย อยากจะเลิกเล่นจริงๆ เบื่อมาก คุณ KGR ขอเป็นไม่แสดงความคิดเห็น ที่มีคำนั้นได้ไหมครับ ให้เกียรติเขาด้วย แต่ว่าอันนี้มันห้องพี่ <laughs> ถ้าห้องเราเราก็ พี่ต้องให้เกียรติบุคคลที่สาม แต่พี่พูดได้เพราะว่ากระทบกับพี่ขอขอบคุณมากน้องเค ให้เกียรติเขาด้วยนะถ้าเป็นห้องเคพูดได้เลยแต่ตอนนี้ห้องพี่พี่ต้อง save เขาด้วย พี่ต้อง save เขาใครพูดถึงเขาไม่ได้ไม่ดีไม่ได้ เพราะคุณจะเดือดร้อน พี่พูดอยู่เพราะว่าพี่กระทบนะครับ ก็ขอโทษแล้วกันอ่ะ เขาบอกว่า พี่โดนกล่าวอ้างว่าเป็นพวกคนนั้นคนนี้ไงพี่ก็เลยรู้สึกไม่สบายใจ พี่ไม่ได้เป็นพวกใครเลยลูก เอานะเคพี่เป็น ขอโทษก็แล้วกัน มันไม่มีวันจะกลับมาคืนดีกันได้อีกหรอก ฝั่งเดียวกันหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพราะว่ามันแรงกันหมด ไม่ได้รู้จักตัวตนดีพอเลย พูดแต่ของคนอื่นไม่เคยพูดแต่ของตัวเอง ช่องใหม่ ดอกทานตะวันผมปลิวไปแล้ว7 วัน อ๋อ อ๋อครับ นะครับอย่ามาคุยถึงผมอีกเลยนะครับถ้าคิดจะกลับมาคุยกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันนะ ก็ห่างๆกันไปก่อน เหมือนเราแบบทะเลาะ เหมือนพี่น้องทะเลาะกันนะเอาอย่างนี้เนาะ อุดมการณ์ต่างกันมีความสุขกับน้องนะ คืออย่าเติมเชื้อไฟนะผมขอแล้วกัน อย่าเติมเชื้อไฟถึงผมเลย ผมไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว นะครับแล้วผมจะติดตามน้องขุยอันเป็นคอนเทนต์ เพื่อความสุขของทุกคน ผมชัดเจนนะครับว่าเป็นคอนเทนต์ นะครับคุณสันติบอกเคยคิดไหมเปิดให้แกดูหน่อย แขวนให้ก็ได้ สันติ ให้เกียรติทุกคนนะฮะ ให้เกียรติทุกคน คือตอนนี้ แอดมินทราบพร้อมกันนะครับ เติมชื่อให้พี่แนนได้ ทราบพร้อมกันว่า ไม่ว่าจะเป็นด้อมไหน ติดอีโมจิอะไรในห้องนี้ เราไม่บล็อกนะฮะจนกว่าเขาจะพูดจาไม่ดี นะครับ จนกว่า เขาจะพูดจาไม่ดี เพราะฉะนั้นให้เกลียดทุกอีโมจิเลย แล้วก็ผมไปติดตามคุณขุยอัน นะครับ จะมาว่าผมเป็น speaker เป็น host ที่ ไม่เป็นกลางไม่ได้หรอกครับ นะขอร้องนะ ขอร้องอย่าเลยฮะ อย่าทำให้ผมรู้สึกไม่ดีเลยฮะ นะ คุณจะทำให้ผมเป็นตัวตลกนะผมไม่ว่าเลย แต่อย่าซีเรียสกับผมเยอะมากนะ ผมเป็นตัวตลกให้พวกคุณได้เลยนะครับเอาผมไปล้อเล่นได้เลย แล้วคุณยิ้มได้นะผมดีใจ แต่อย่าพยายามทำวาทกรรมให้ผมต้องเป็นคนผู้ร้ายในสายตาคนอื่นเลยครับ นี่ผมให้เกียรติมากๆแล้วนะเลี่ยงคำพูดเยอะมาก เลี่ยงคำพูดเยอะมากผมให้เกียรติจริงๆ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่เด็กกันละ นะ นี่คือแลกหมัดกลับ แล้วจะหยุดแล้วนะครับ เสียงก็ไม่มี ถูก อันนี้พูดถูกอ่ะผมขออนุญาตขอบคุณคนนี้มากคนนี้มีใครกล้าทำเหมือนผมแบบเขาไหม เนี่ย ต้องเลิกพูดทั้งสองฝั่ง ถึงอาจจะมีคนน้อยแต่เราก็สบายใจนี่ ตรงนี้พี่แนนทำอยู่ ทำแล้วทำอยู่แล้วทำต่อไป แล้วแถมไปแนะนำเพื่อนๆในห้องที่พอขึ้นได้ นะครับ อย่าไปแขวะน้องสาวเขา แต่เว้นป้าท่านหนึ่งอะ เว้นป้าไว้เลยคนหนึ่งเต็มที่ เพราะเขาก็เต็มที่กับพวกเราทุกคน แต่เรื่องน้องสาวเขาเนี่ย เอาง่ายๆคือน้องกามินอ่ะคุณอย่าไปพูดถึงเลย เพราะน้องเขาก็น่ารักดีนะ แล้วเขาเองก็กำลังจะไปมีชีวิตใหม่ นะครับ ส่วนป้าท่านหนึ่งที่พวกเรารู้สึกไม่ดีอ่ะ คุณจะทำอะไรคุณทำไปเลย คุณจะพูดจะอะไรก็เรื่องของคุณคุณก็ตั้งรับให้ดีก็แล้วกัน เพราะเขาเองก็ไม่ธรรมดานะ ครับ หวงเฟยหงที่ว่า บินบนก้อนเมฆได้เนี่ยยังไม่ทัดทาน ป้าท่านนี้ นะเพราะนั้น ต้องระวังนะเพื่อนๆอย่าไปเล่นกับ ไฟ เท้าแจ๊กหวัดดีจ้า นะฮะ พี่แนนไม่ค่อยได้ห้อยจอห้องไหนหรอก เมื่อกี้ก็ถือว่าไม่ได้พลาดหรอกไปห้องน้องชาติเพราะว่าก็ให้เกียรติกัน นี่น้องชาติเขาก็พูดประเด็น ป้าท่านนั้นอยู่พอดีนะฮะ อย่าหลงประเด็นนะ ก็ถ้าในมุมมองของผมป้าท่านนั้นก็ควรถูกพูดบ่อยหน่อยอะ เอาผมแขวนทุกวันเลย ป้าหงเฟยหง ป้าฟงหวินเหรอ ขี่พายุทะลุฟ้าเหรอ พี่แนนดูเครียดนะคะเครียดมากเลยฮะ น้องๆส่งข้อมูลมาให้ ว่า เจ้าจักรวาล จะพูดอะไรให้ใครรู้สึกดีก็ได้หมด ให้คนอื่นดูแย่ไปหมดเลย นะครับมันมีเจ้าจักรวาล พยายามพูดให้ตัวเอง ดูดีไปหมดให้คนอื่นดูแย่ไปหมด พี่ไม่ได้ไปดูมีคนส่งมาให้ เข้าใจปะ ผมเอ็นดู กลุ่มน้องๆที่ต้อง อยู่ในคอนเทนต์แบบนี้มาก ลืมตามาอีกทีแม่งแก่แล้วอยู่ในคอนเทนต์ดรามาติกตลอดเวลา ลืมตามาอีกทีไอ้เหี้ยกูแก่แล้ว ไม่เคยคิดจะทำอะไรให้มันแบบ มีความสุขกันบ้าง แต่ไม่เป็นไรเขามีความสุขทำแต่อย่าพูดถึงผม ผมกราบวิงวอนอย่าพูดถึงกู เคลียร์นะ อีกสักรอบ ด้อมทานตะวันไม่ต้อง save พี่แนนนะครับ พี่แนนรับได้ แค่ต้องออกมาพูดว่า พี่จะสนับสนุนใคร มันก็เรื่องของพี่ต้องแยกระหว่างพี่กับแน็กชาลีเนาะ ผมสนับสนุนขุยอันแล้วผมเป็นคนไม่ดีทำให้แน็กเสียหายเป็นคู่จิ้นเป็นการจิ้นแล้วก็ของผมก็จิ้นทุกคน มันเป็นการจิ้นเพื่อความสุขสนุกสนุกกุบกิบกุบกิบ รู้อยู่แล้วว่าแน็กไม่เอาใครตอนนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าแน็กไม่เอาใครแน่นอน ชัดเจน แต่เพื่อนๆที่คาอยู่ป้าๆที่คาอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย เขาชอบเสพความสุขแบบนี้ ซึ่งห้อง 3K เขาทำอยู่ แล้ววันนี้ผมกำลังเข้าไปช้อน อยู่หลังจากกลุ่ม 3K สาเหตุเพราะว่า เงื่อนไขผมคือหมุนช้อนแล้วแพ้ทุกครั้งเลย ก็แสดงความรับผิดชอบแบบน่ารักน่ารักให้กลุ่มทานตะวันเขารู้ว่าพี่แนนมาแล้วนะ พี่แนนมาเลี้ยว ก็แค่นั้นเอง อย่าเอาไปพูดให้ ดูแบบ ตัวเองดูดีแล้วทำให้คนอื่นดูเครียดไปหมดไม่เอาสิ ผมเตือนทุกครั้งรณรงค์ทุกรอบ คำพูดที่ไม่ดีพยายามอย่าพูดไอ้คำว่ากระจอกก็ห้ามไม่ควรพูด แล้วไม่ควรจะไปยุ่งเรื่องอะไรของคุณแน็กเลย ไม่ต้องไปเซฟอะไรเยอะ เพราะทุกครั้งที่คุณทำดราม่านะมันเป็นการสร้างตัวตน แล้วก็เป็นการทำให้เพื่อนๆในห้องเนี่ย ได้เสพบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะ แล้วแต่ นี่สุดท้ายจนแล้วจนรอดผมก็ต้องมาโดน พวกกันเองเล่นงานเนี่ยหรอ นะ ยังไม่คิดว่าจะไม่คบหรืออะไรไม่ใช่ แต่แค่ยังไม่อยากจะคุยด้วยแค่นั้นเอง นะแล้วก็มีความเคารพทุกคนเสมอ เรียกพี่ทุกคนก็พอแล้วนะพวกมึง เรียกแล้วรู้สึกด้วยแล้วไม่เคยเลยนะ ผมเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายเรื่องการเคารพบุคคลมากๆวันหนึ่งเนี่ย เรียกน้องเค หรือว่าวันหนึ่งเรียกพี่เค แล้วไม่เคยมีวันไหนที่จะมาเรียกตาเคนะ นี่พี่เป็นคนที่แบบ ไปแล้วไปเลย นะครับสุดท้ายไอ้คนที่เรียกตาแนนเนี่ย คือมึงอ่ะกูรู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่ มึงเริ่มรู้สึก พูดได้ นะครับแล้วรู้สึก เสมอภาคได้ ในความเป็นผู้ใหญ่เด็ก มันจะไม่เหลือกันไปหมดนะ ผม52แล้วเนาะ วันนี้ก็เฉลยนะ แต่ผมยังทำตัวเป็นเด็กให้พวกคุณเล่นหัวได้ทุกวันเพราะเท่าเทียมกันได้ แต่ในบริบทในความรู้สึกพอเราเริ่มรู้สึกว่าห้องนี้แม่งเรียกตาแนนละรู้ละ ความเคารพเสื่อมถอยเพราะอะไรเพราะแม่งหมดศรัทธาในตัวเขาเองไม่ได้ตัวเรา เรายังเท่าเดิมเสมอ นะครับผมไม่ได้โดนปั่น ผมไม่ได้โดนปั่น ไม่ได้คิดเยอะ สังเกตมานานมากแล้ว ไอ้คำเรื่องตาแนนตัดไปเถอะ ลืมมันไปไม่เอาก็ได้นะครับแต่จะนิยามให้ฟังว่า เชื่อกูมึงเชื่อกู ใช่คุณจะต่ำด้วยตัวเองทันที นะครับ ผมปรารถนาลดจำนวนคนในห้องตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะนั้นไม่ต้องมาบอกว่าคนน้อยเพราะว่าความนิยมชมชอบมันลดน้อยลงคนละเรื่อง ผมปรารถนามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะว่าเกรงใจ เจ้าของ FC คือพวกคุณทั้งหมด คนติดตามผมได้เพราะแน็กชาลี วันนี้ถ้าผมจะทำอะไรที่มันจะทำให้แน็กลำบากใจไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ผมเลือกที่จะลดคนดีกว่า เหลือให้กลายเป็นคนที่ ติดตามผมแบบ 100% น่ะ ดีที่สุด ซึ่งแม่งก็ยากเพราะเรายัง คงเป็นสาวกของแน็กอยู่ดี เพราะนั้นก็เลยพยายามทำคอนเทนต์แบบติดบวกมากกว่าติดลบแดนบวกมากกว่าแดนลบ ไม่แซะไม่ขยี้ ไม่เล่นเรื่องของ ฝั่งตรงข้าม ไม่เล่นเรื่องของฝั่งตัวเอง นะครับ เพราะนั้นประกาศตรงนี้เลยว่า เพลงนี้ฮะ เพลงนี้เลยฮะ